กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะฮะตัวตึงบอลเต็งนะครับแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลคืนวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมปี 2568 นะฮะค่ำคืนวันศุกร์วันนี้ผมหยิบมาฝาก8คู่เช่นเคยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายรายการเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับลาลิกาสเปนกาโชเซดาอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเอเลดิวิซีซือเปลีกแล้วก็เซกุนดาดิวิชั่นนะครับส่วนกิจกรรมทายสกอร์นะฮะก็จะเป็นหน้าของคู่แรกกับคู่ที่2นะครับแล้วก็สามารถเลือกทายสกอร์ได้1คู่นะฮะแล้วจะทาย2คู่เลยก็ได้นะครับส่วนคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าของซังเปาลีเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮและคู่ที่2ลาสพามาสเปิดบ้านเจออาลาเบสคู่ที่3เจนัวเปิดบ้านเจอเลเช่และคู่ที่4นิสเปิดบ้านเจอโอแซส่วนคู่ที่5นะครับผมบริสตอลซิตี้เปิดบ้านเจอนอริชซิตี้และคู่ที่6อัลมาเร่ซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอเบต้าส่วนคู่ที่7นะฮะกาลาตาซารายเปิดบ้านเจออันตัลยาสปอร์และคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับเรอัลโอเบโดเปิดบ้านเจอเอลเช่นะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะฮะราคาอาจจะมีการคาดเคลื่อนไปบ้างนะครับผมถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับผมแล้วผมก็ฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมมาแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มมาที่คู่แรกเลยนะฮะในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโดยจะเป็นหน้าของซังเปาลีเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮในเวลา 2:30 คู่นี้ก็สามารถโดนทายสกอร์ได้เหมือนเดิมเลยครับส่วนแฮนดิแคปแรกของคู่นี้ก็จะเปิดให้หน้าของซังเปาลีต่อที่ปอปาตะกมแล้วส่วนราคา2นะฮะไหลเข้าไปอีก1กิ๊กนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกทางหน้าของกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านซังเปาลีนะครับตอนนี้บอลอยู่ในลำดับที่15เลยนะฮะโดยการที่เขาแข่งไป25ครั้งชนะ6เสมอ4แล้วก็แพ้ไปอีก15ครั้งยิงได้19เสียไป30เก็บมาได้อีก22แต้มนะครับส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮนะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่14เลยนะฮะโดยการที่เขาแข่งไป25ครั้งชนะ6เสมอ8แล้วก็แพ้ไปอีก11ครั้งยิงได้32เสียไป47เก็บมาได้อีก26แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่1ครั้งเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของซังเปาลีนะครับที่สามารถบุกไปชนะได้ที่ 2-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 2 เดือนที่ 11 ของปี 2024 นะครับ และถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านซังเปาลีนะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอ2แล้วแพ้ไปอีก6ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิงให้ 0.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.1 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง 3 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงเพียงแค่1ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับโวลฟส์บวกมาครับที่ 1-1 ส่วนทางด้านของฮอฟเฟนไฮนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ 1.8 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.9 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 7 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านโดนทางด้านของไฮเนเฮลยันเสมอไปนะครับที่ 1-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของซังเปาลีนะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับ แล้วก็เสมอไปอีก 1 ครั้ง แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีแพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะที่ 1-0 แล้วก็ชนะยูเนียนเบอร์ลินมาได้อีก 3-0 เสมอกับเอาส์บวกไปอีก 1-1 นัดต่อมาก็แพ้ไฟส์บวกไปอีก 1-0 นะครับ แล้วก็แพ้ดอร์ทมุนด์ไปอีก 1-0 ส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์นะครับผลงานนอกบ้านถือว่าอย่างตึงเลยนะครับโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะโฮสไตน์คิวนะฮะที่ 3-1 แล้วก็ชนะอันเดอร์เลที่ 4-3 นัดต่อมาก็แพ้กับเลเวอร์คูเซ่นไปนะครับที่ 3-1 แล้วก็ชนะเวเดอร์เบเมนที่ 3-1 ชนะโบคุมมาได้ 1-0 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านซังเปาลีนะครับก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม ส่วนทางด้านของตัวเจ็บที่ยังไม่หายดีนะครับก็จะมีชื่อทางด้านของซาชาเบอร์เชิร์กคาร์ลอนเมตเจมส์เซนมอร์แกนกิราวกี้ แล้วก็ไซมอนโซเลอร์นะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของโนอาไวท์เฮาส์เอเรียซาอัฟแล้วก็ดานิเอลซิมานีนะครับ ส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์นะฮะก็จะมีตัวแบนเพิ่มมา1รายนะครับผม โดยจะเป็นหน้าอาตูชาเวสนะครับที่ติดโทษแบนเข้ามาเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้านะฮะ แล้วก็จะมีข่าวดีสวนทางขึ้นมานะครับผม โดยการที่พวกเขาจะได้ตัวด้านของอันตอนสตัดที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของวาลองแตงชองเดนะฮะก็หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมได้อีกครั้งแล้วนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของอาลิสทาบาโควิชกิฟออบาน แล้วก็อังเดคามาลิสนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะครับ และแถมผลงาน 4 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของเจ้าบ้านซังพอลีนะครับผม 6 นัดล่าสุดวันนี้ก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาสามารถยันเสมอไปได้เพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง ซึ่งส่วนตัวผมมองนะฮะว่าทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์นัดนี้ยังไงก็ไม่กลับบ้านด้วยมือเปล่าแน่นอนนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าฮอฟเฟนไฮม์นะฮะที่ครึ่งลูกนะครับ แล้วมาต่อคู่ที่ 2 เลยนะครับผม โดยจะอยู่ในศึกของลาลิก้าสเปนนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของลาพามัสเปิดบ้านเจอกับอาราเบสในเวลาตี 3ตรงนะครับ และคู่นี้ก็เป็นหนึ่งคู่นะฮะที่สามารถร่วม5สกอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับแฮนดิแคปแรกสำหรับคู่นี้นะฮะจะเปิดไปที่เสมอนะครับ แล้วก็กำแพงสูงต่ำที่ 2 ลูก โดยปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านลาดพามานะครับผมตอนนี้ลังไทยมาลำดับที่ 19 เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 27 ครั้ง ชนะ 6 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 15 ครั้ง ยิงได้ 30 เสียไป 45 เก็บมาได้อีก 24 แต้มนะครับ ส่วนทางด้านของอาราเบสนะฮะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับในลำดับที่ 18 โดยการที่พวกเขาแข่งไป 27 ครั้ง ชนะ 6 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ไปอีก 13 ครั้ง ยิงได้ 30 เสียไป 40 เก็บมาได้อีก 26 แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่ 6 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของอาราเบสที่สามารถชนะไปถึง 2 ครั้ง เสมอ 3 แล้วก็ลาพามาชนะไปอีก 1 ครั้ง ซึ่ง 2 นัดล่าสุดที่พบกันมานะฮะทางฝั่งของลาพามาไม่สามารถชนะได้เลยนะครับ และนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะทางด้านของอาราเบสก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้นะครับที่ 2-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 1 เดือนที่ 9 ปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านลาดพามานะโอ้โห ถือว่าเละเลยนะครับ 10 นัดล่าสุดวันนี้ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ และก็ยันเสมอไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งเองนะฮะ แล้วก็แพ้ไปถึง 8 ครั้งเลยนะครับ โดยเฉลี่ยยิงที่ 0.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 2.2 ลูกต่อเกมเลยนะฮะ แล้วแถม 10 เกมนี้เข้าวินมาได้เพียงแค่ 1 ครั้ง วัดวาไปอีก 3 ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของเรอัลเบติสมานะครับที่ 1-0 ทางด้านของอาราเบสนะครับถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะ โดย 10 เกมล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.1 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.2 ลูกต่อเกม และทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาเข้าวินมาได้ถึง 5 ครั้งเลยนะครับวัดวาไปอีก 2 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของเบียริวไปนะฮะที่ 1-0 ส่วนผลงานในบ้านของลาสพามัสนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้นะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีชนะเอสปันยอลที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับเคเดฟี่ที่ 2-1 นัดต่อมาก็สามารถเสมอโอซาซูน่าไปได้นะครับที่1-1 แล้วก็แพ้กับบีริวที่ 2-1 แพ้บาซ่าไปอีก 2-0 ส่วนทางฝั่งของอาราเบสนะฮะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้ง เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ โดยจะมีเสมอบาเลนเซียที่ 2-2 แล้วก็ชนะเรอัลเบติสที่ 3-1 นัดต่อมาก็แพ้กับบาซ่าที่ 1-0 นะครับ แล้วก็เสมอเลกาเนสไปอีก 3-3 เสมอมาโยก้าไปอีก 1-1 ความพร้อมของเกมนะครับผมเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านลาสพามัสนะฮะนัดนี้พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของอัลเบโตโมเรโลแล้วก็สกอตแมคเคนนานะฮะที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของฟาบิโอซิลวาอัสนานยานาไซแล้วก็อัลเบโตโมเรโลนะครับส่วนทางฝั่งของอาราเบสนะฮะตัวแบนของพวกเขาก็จะมีไปกันถึง3รายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของอันโตนิโอซิเบล่ามูซาเดอาร่าแล้วก็อันโตนิโอบลังโกนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของกิเก้กาเซียคาร์ลอสมาตินแล้วก็กาเลสอาเรนยานะครับ สำหรับศึกหนีตายของคู่นี้นะฮะทางฝั่งของอาราเบสถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับแต่แถมตอนนี้พวกเขาต้องการเพียงแค่1แต้มเองนะครับอย่างน้อยพวกเขาก็จะได้เข้าโซนปลอดภัยแล้วนะฮะและแถมผลงานของพวกเขานะฮะถือว่าดูดีกว่าทางด้านของลาพามัสแบบมากๆเลยนะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านลาพามัสนะครับผม9นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถยันเสมอไปได้เพียงแค่2ครั้งเองนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางมาหน้าของอาราเบสนะครับที่เสมอนะฮะ เรามาต่อคู่ที่3เลยนะครับผมในศึกของกาโชเซราอิตาลีนะครับโดยจะเป็นหน้าของเจนัวเปิดบ้านกับเลเช่ในเวลาตี 2:45แฮนดิแคปแรกไปหน้าของเจนัวนะฮะตอนนี้ครึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคา2นะครับไหลลงไปอีก1กิ๊กอยู่ที่ปอปาส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ 1.75 ถึง 2 เมตรนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านเจโนนะครับผมตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 12แล้วนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไป 28 ครั้งชนะ 7 เสมอ 11 และก็แพ้ไปอีก 10 ครั้งยิงได้ 26 เสียไป 36 เก็บมาอีก 32 แต้มส่วนทางด้านทีมอย่างเลเช่นะฮะอยู่ในอันดับที่ 16 เลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 28 ครั้งชนะ 6 เสมอ 7 และก็แพ้ไปอีก 15 ครั้งยิงได้ 20 เสียไป 46 เก็บมาอีก 25 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 6 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งเจโนที่สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 2 เลเช่ชนะไปอีก 1 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับทางฝั่งเลเช่ก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอไปได้นะครับที่ 0-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 5 เดือนที่ 1 ของปี 2025 นะครับ ซึ่งนัดก่อนนั้นนะฮะเจนัวก็สามารถเปิดบ้านชนะเลเช่ไปได้นะครับที่ 2-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเจโนนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้ง เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1 ลูกต่อเกม เสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมเลยนะครับ แถม 10 เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง 5 ครั้งเลยนะฮะ วัดวาไปอีก 2 ครั้งนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 2 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเสมอกับไกอารี่มานะฮะที่ 1-1 ส่วนทางด้านของเลเช่นะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเองนะครับ เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 0.9 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกม 10 เกมมานี้พวกเขาเข้าวินมาได้เพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับวัดวาไปอีก 2 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปถึง 5 ครั้งเลยนะฮะ ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เอซีมิลานไปนะครับที่ 3-2 และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจโนนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีแพ้นาโปลีนะฮะที่ 2-1 แล้วก็ชนะปาม่าที่ 1-0 ชนะมอนซ่า 2-0 แล้วก็ชนะเวเนเซียไปได้อีก 2-0 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านเสมอเอโปลีไปนะฮะที่ 1-1 ทางฝั่งเลเช่เองนะครับโดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่2ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งนะครับ โดยจะมีชนะเอมโปลีนะฮะที่ 3-1 แล้วก็แพ้ไกอารี่ไปอีก 4-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะปาม่าไปได้อีก 3-1 นะครับ แล้วก็เสมอมอนซ่าไปอีก 0-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปแพ้กับฟิออร์นะฮะที่ 1-0 ความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านเจนัวนะฮะ ก็จะมีตัวเจ็บเพิ่มมาอยู่ 2 รายนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของคาแลบเอคูบาน และก็แม็กเวลกอร์นี่นะครับผม ที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุดนะฮะ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีชื่อทางด้านของปาติซิโอ มาซินีปาติซิโอ มาซินี เจฟ เอคาตอร์ ฟาบิโอ มิเลติ แล้วก็อันเดียส ปินามอนตินะครับ ส่วนทางด้านของเลเช่นะฮะ ก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเตเต้ โมเลนเต้ โทรี เอวาซอน ซานติอาโก เปโรติ แล้วก็นิโคลา เคิร์สโตวิชนะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเจโนผลงาน4นัดล่าสุดที่เล่นในบ้าน พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ซึ่งทางฝั่งทีมอย่างเลเช่นะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเองนะครับ และถ้าเรามาดู 3 นัดล่าสุดจากทุกรายการนะฮะพวกเขาก็แพ้ไป 3 นัดรวดเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ปอขอต่อไปหน้าของเจโนนะที่ปอปาตะกบนะครับ เรามาต่อคู่ที่4เลยนะฮะในศึกของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมโดยจะมาหน้าของนี้นะฮะเปิดบ้านเจอกับโอแซในเวลาตี 2:45แฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของนี้นะครับตอนที่ 1 ลูก แล้วก็ราคา 2 นะฮะไหลลงไปอีก1กิ๊กนะครับอยู่ที่ 0.75 ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 ถึง 3 เมตรนะครับณปัจจุบันเจ้าบ้านนี้นะฮะ ตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ท็อป 3 เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 25 ครั้ง ชนะ 13 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง ยิงได้ 49 เสียไป 30 เก็บไปได้อีก 46 แต้ม ส่วนฝั่งโอแซนะครับผม ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 11 เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 25 ครั้ง ชนะ 8 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไปอีก 10 ครั้ง ยิงได้ 36 เสียไป 38 เก็บมาได้อีก 31 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอไปเพียง 5 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของนี้ที่สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 2 โอแซชนะไปอีก 1 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมทางฝั่งโอแซก็สามารถเปิดบ้านชนะนีซไปได้นะครับที่ 2-1 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 18 เดือนที่8ของปี 2024 นะครับ แต่ว่า 3 นัดก่อนนั้นนะฮะทางฝั่งของนีซก็สามารถยันเสมอไป 3 นัดรวดเลยนะครับ ถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนี้นะครับผม พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้ง เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกม เสียประตูที่สุด 9 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมนี้เข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้โอลิมปิกลียงไปนะครับที่ 2-0 ส่วนทางฝั่งของโอแซนะผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมนี้เข้าวินมาได้ถึง 5 ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็จบเกมสูงอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของแรงมานะครับที่ 2-0 ส่วนผลงานในบ้านของนี้นะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ โดยจะมีชนะโอลิมปิกมาร์เซยนะฮะที่ 2-0 แล้วก็เสมอกับโบโดเกมไปอีก 1-1 นัดต่อมาก็ชนะล็องที่ 2-0 แล้วก็ชนะมงเปรีเย่ไปได้อีก 2-0 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านแพ้โอลิมปิกลียงไปนะฮะที่ 2-0 เรามาดูทางด้านของโอแซนก่อนนะครับ โดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีแพ้สตาร์บูนะครับที่ 3-1 แล้วก็แพ้กับอองเช่ไปอีก 2-0 แพ้โมนาโกไปอีก 4-2 นัดต่อมาก็สามารถยันเสมอแบดไปได้ที่ 2-2 นะครับ แล้วก็ชนะแลกไปได้อีก 2-0 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ เดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านนี้นะครับผม ก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติม และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีชื่อด้านของโมฮัมเหม็ดอาริโชแกต้องลาบอ เอวานเกซาน ก็เมลวินบาร์นะครับ ส่วนทางฝั่งโอแซนนะฮะ ก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเกเวนตานัว กราเบียลโอซู และก็อาเมดตาโอเล่นะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านนี้ถือผลงานของพวกเขาถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดจากธุรการวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ ซึ่งทางฝั่งทีมโอแซผลงานของพวกเขาก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับ โดย 10 นัดล่าสุดจากธุรการพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้ง และแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะ6นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไปหน้าของนี้นะฮะที่จุด75นะครับ แล้วมาต่อคู่ที่5เลยนะฮะ ในศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ โดยจะมาแนะนำบริสตอลซิตี้เปิดบ้านเจอกับนอริชซิตี้นะครับ ในเวลาตี 3ตรง โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของบริสตอลนะฮะต่อที่ปปาตะกม แล้วก็ราคา2ไหลเข้าไปอีก1กิ๊กอยู่ที่ครึ่งลูก ส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 7 แล้วนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 37 ครั้งชนะ 13 เสมอ 15 แล้วก็แพ้ไปอีก 9 ครั้ง ยิงได้ 47 เสียไป 40 เก็บไปได้อีก 54 แต้ม ส่วนทางด้านของนอริชซิตี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 12 เลยนะฮะ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 37 ครั้งชนะ 12 เสมอ 13 แล้วก็แพ้ไปอีก 12 ครั้ง ยิงได้ 59 เสียไป 52 เก็บไปได้อีก 49 แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง 11 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะมาฝั่งนอริชซิตี้ที่สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 2 บริสตอลซิตี้ชนะไปอีก 2 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งบริสตอลซิตี้ที่สามารถบุกไปชนะที่ 2-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 9 เดือนที่ 11 ของปี 2024 นะครับ เราจะลองมาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้นะครับ ก็ถือว่าอย่างตึงเลยนะครับ โดย 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.4 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับประวัติไปอีก 2 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเสมอกับทางหน้าของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาครับที่ 1-1 ส่วนทางฝั่งนอริชซิตี้ผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.3 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมนี้เข้าวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้งเองนะครับบริวาไปอีก 2 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์ไปที่ 3-2 ส่วนผลงานในบ้านของเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้นะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับที่ 2-1 แล้วก็แพ้กับสวอนซีซิตี้ที่ 1-0 นัดต่อมาก็สามารถชนะสโต๊กซิตี้ที่ 2-0 นะครับ แล้วก็ชนะมิดเดิลสโบที่ 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านเสมอเฮาซิตี้ไปนะฮะที่ 1-1 ส่วนฝั่งนอริชซิตี้นะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ 2-0 ก็แพ้กับลีดไปอีก 2-0 นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะวอตฟอร์ดที่ 1-0 แล้วก็เสมอเฮาซิตี้ไปอีก 1-1 เสมอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปอีก 1-1 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยฝั่งเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้นะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับ และตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อด้านของซินแคลร์อาร์มสตรอง สกอตทไวท์แล้วก็อานิสเมเมตินะครับ ส่วนทางฝั่งทีมงานนอริชซิตี้นะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับ และตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของอานิสเบนซาลิมาเน่แล้วก็โจชัวซาเจนนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ผลงานของเขาถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะโดย10นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ ซึ่งทางฝั่งของนอริชซิตี้นะฮะผลงาน 7 นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อในหน้าของบริสตอลซิตี้นะครับที่ปอปาตากลมนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 6 เลยนะฮะ ในศึกของเอเรดิวิซีนะครับผม โดยจะเป็นหน้าของอาร์เมเล่ซิตี้เปิดบ้านเจอกับเบต้าแนวลาตี 2 ตรง โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของอาร์เมเล่ซิตี้นะครับตอนนี้ปอปาตะกลม แล้วก็ราคา 2 นะฮะไหลลงไปอีก 1 กิ๊กนะครับอยู่ที่เสมอ ส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านอัลเมเร่ซิตี้นะครับ ตอนนี้พวกเขาลังท้ายมาอันดับที่ 18 เลยนะฮะ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 25 ครั้ง ชนะ 3 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 17 ครั้ง ยิงได้ 15 เสียไป 49 เก็บมาได้อีกเพียงแค่ 14 แต้มนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมอย่างเบต้าตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 11 เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 25 ครั้ง ชนะ 8 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 13 ครั้ง ยิงได้ 27 เสียไป 43 เก็บมาได้อีก 28 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 10 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งเบต้าที่สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็อัลเมเร่ซิตี้ชนะไปอีก 4 ครั้ง ซึ่ง 2 นัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นฝั่งเบต้าที่สามารถเหมาชนะไป 2 นัดรวด โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ทางฝั่งเบต้าก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ 1-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 30 เดือนที่ 11 ของปี 2024 นะครับ แล้วจะลองมาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอัลเมเร่ซิตี้นะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอ 2 แล้วแพ้ไปอีก 6 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 0.8 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมนะครับ แต่ว่า 10 เกมนี้สามารถ win ไปได้ถึง 7 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของทเวนเต้มานะฮะที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งเบต้านะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอ 3 แล้วแพ้ไปอีก 5 ครั้ง เฉลี่ยยิงที่ 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตูที่2ลูกต่อเกมครับ แถม 10 เกมนี้เข้าวินมาได้ถึง 4 ครั้งเลยนะฮะวัดวาไปอีก 1 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอให้กับทางด้านของสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไปครับที่ 1-1 และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของอัลเมเร่ซิตี้นะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้งเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าห่วงเลยนะครับ โดยจะมีแพ้กับอูทริกนะฮะที่ 3-1 แล้วก็สามารถชนะฮินวีที่ 3-0 นะครับ นัดต่อมาก็แพ้ให้กับเฮลเคิลอัลมิโดที่ 2-0 แพ้บอลไว้ไปอีก 4-1 แล้วก็แพ้กับอาร์แจ็กไปอีก 1-0 ส่วนทางด้านทีมอย่างเบต้านะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ ก็ถือว่าไม่ต่างเลยนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่ 1 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยจะมีชนะสปาร์ต้าลอตเทอร์ดัมที่ 2-0 แล้วก็แพ้กับโกเฮดอีเกิลที่ 2-1 แพ้ PSV ไปอีก 3-2 แล้วก็แพ้กับวาไว้ไปอีก 5-0 แพ้อูเทคไปอีก 1-0 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านอัลเมเร่ซิตี้นะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติม ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของอานาสตาฮิลีอาดีนาลิสคอร์เนเลอุสเฮนเซนแล้วก็ชาวเอนเดียสปริมนะครับส่วนทางฝั่งเบต้านะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับผมทางด้านตัวชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของแม็กบาลาดพรินเลมันซิดนีย์ฟานฮูดองแล้วก็ซาน่าเฟรนเดสนะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอัลเมเร่ซิตี้ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยครับและแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งซึ่งทางฝั่งเบต้าก็ไม่ต่างกันเลยนะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไป1ครั้งเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรามาเทียบชื่อชั้นกันแล้วนะครับทางฝั่งเบต้าค่อนข้างจะดูดีกว่าเลยนะครับและแถม2นัดล่าสุดที่พบกันก็จะเป็นทางฝั่งของเบต้าที่สามารถชนะไป2นัดรวดอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าของเบต้านะฮะที่บอกปาตะกมนะครับ ต่อมาในคู่ที่ 7 นะครับผมในศึกของซือเปลีนะครับโดยจะเป็นหน้าของกาลาตาซารายเปิดบ้านเจอกับอันตันยาสปอร์ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของกาลานะฮะต่อที่ 1.75 ส่วนราคา2นะครับเราไปอีก1กิ๊กอยู่ที่ 1 ลูกครึ่งทางหน้าของกำแพงสูงต่ำที่ 3.25 ถึง 3 ลูกครึ่งนะครับ โดยปัจจุบันเจ้าบ้านกาลานะฮะตอนนี้พวกเขาก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับโดยการได้แข่งไป25 ครั้งชนะ 20 เสมอ 5 ไม่แพ้ใครเลยนะฮะยิงได้ 61 เสียไป 27 เก็บมาได้อีก 65 แต้ม ส่วนทางด้านทีมอันดันยาสปอร์นะครับผมตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 10 เลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 26 ครั้งชนะ 9 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 11 ครั้งยิงได้ 30 เสียไป 47 เก็บมาได้อีก 33 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 14 ครั้งเลยครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของกาลานะฮะที่สามารถเหมาชนะไปถึง 11 ครั้ง เสมอไปอีก 3 ครั้งนะครับ โดยนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะ กาลาก็สามารถบุกไปถล่มได้ถึง 3-0 เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเมื่อวันที่ 19 เดือนที่ 10 ของปี 2024 นะฮะ ถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านกาลานะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมนะครับ แต่ว่า 10 เกมมานี้พวกเขาเข้าวินมาได้เพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับวัดวาไปอีก 1 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของอารัญญาสปอร์ที่ 2-1 ส่วนทางด้านของอันตัญญาสปอร์นะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดมานี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่ 3 ครั้ง เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมนะครับ 10 เกมมานี้พวกเขาเข้าวินมาได้เพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับวัดวาไปอีก 2 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปถึง 5 ครั้งเลยนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของลิเชสปอร์ไปได้ที่ 2-1 ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของกาลานะครับผมโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วก็เสมอไปถึง 4 ครั้งโดยจะมีเสมอดินาโมเคียฟที่ 3-3 ก็ชนะทางด้านของคอนยาสปอร์ที่ 1-0 นัดต่อมาก็เสมอกับอาร์เซนอัลมาอีก 2-2 เสมอเฟเนบาเช่อีก 0-0 เสมอคอนยาสปอร์ไปอีก 0-0 นะครับส่วนทางด้านของอันตันยาสปอร์นะฮะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยจะมีแพ้กัตเทปที่ 1-0 แล้วก็ชนะฮาเตสปอร์ที่ 3-2 นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของโบดุมสปอร์ที่ 3-1 นะครับแล้วก็เสมอกับเดมิสปอร์ที่ 1-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะก็บุกไปแพ้กับทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับที่ 3-0 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านกาลานะครับผมจะมีตัวแบนเข้ามา1รายนะครับโดยจะเป็นหน้าของโกเนกูเวนที่โดนใบแดงนอกเกมนะฮะส่วนทางฝั่งของอาเมดคูรูชูก็ติดโทษมาเข้ามาเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับผมและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของวิกเตอร์โอฮิมเซนส่วนทางด้านของอันตันยาสปอร์นะครับก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนมาเพิ่มเติมและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของแซมลาสันแล้วก็อาร์เทโฟกาอิสนะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งของกาลาถือว่าดูเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของชื่อชั้นนะฮะแล้วก็ขุมกำลังนะครับค่อนข้างที่จะดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะแต่ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านกาลานะครับผม5นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าฟอร์มน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก4ครั้งแล้วบวกกับว่าการเข้าวินของพวกเขานะครับ10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่2ครั้งเองนะครับซึ่งส่วนตัวของมองนะครับว่าทางฝั่งของอันตยาสปอร์นัดนี้ยังไงก็น่าจะไม่แพ้ขาดนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรอมาหน้าของอันตยาสปอร์นะฮะที่ 1.25 นะครับ และแล้วก็เดินทางกันมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมโดยจะอยู่ในศึกของเซกุนด้าดิวิชั่นนะฮะแล้วก็จะเป็นหน้าของเลอัลโอเบโดเปิดบ้านกับเอลเช่ในเวลา 2:00 นนะครับแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของเลอัลโอเบโดนะฮะต่อที่บอปาตะกมและก็ราคา2นะครับไหลลงไปอีก1กิ๊กอยู่ที่เสมอส่วนกำแพงสูงต่ำที่ 1.75 ถึง 2 เมตรนะครับณปัจจุบันนะครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านเลอัลโอเบโดนะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่6แล้วนะครับโดยการที่โบแข่งไป30ครั้งชนะ14เสมอ8แล้วก็แพ้ไปอีก8ครั้งยิงได้41เสียไป35เก็บไปได้อีก50แต้มส่วนทางด้านทีมเอลเช่นะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับท็อป3เลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป30ครั้งชนะ15เสมอ8แล้วก็แพ้ไปอีก7ครั้งยิงได้40เสียไป24เก็บไปได้อีก53แต้ม ให้ดูให้8ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่7ครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นการแบ่งกันชนะไปทีละ3ครั้งเสมอไป1ครั้งซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งเอลเช่นะครับที่สามารถเปิดบ้านถล่มไปได้ถึง 4-0 แล้วก็จะเป็นเมื่อวันที่ 25 เดือนที่ 11 ของปี 2024 นะครับ และถ้าเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านเลอัลโอเบโดนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งเสมอ3แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งเฉลี่ยยิงที่1ลูกต่อเกมนะครับเสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกมแถม10เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง5ครั้งเลยนะฮะแล้วก็จบเกมสูงไปอีก3ครั้งซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของมิลานเดสนะฮะที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งของเอลเช่นะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง5ครั้งเสมอ2แล้วแพ้ไปอีก3ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.2 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 1.3 ลูกต่อเกมโดย10เกมล่าสุดวันนี้พวกเขาเข้าวินไม่ได้ถึง5ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก4ครั้งซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของคาสเตลลอนไปนะฮะที่ 3-1 และถ้าเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านแล้วโอเวโดนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ โดยจะมีเสมอกับทางด้านของสปอร์ติ้งกีคอนที่ 1-1 ก็ชนะทางด้านของคาสเตลลอนไปได้อีก 1-0 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของเอลเดนเซ่ไปอีก 0-0 แล้วก็ชนะอัลบาเซเต้ที่ 1-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้เดปอร์ติโวและเขาคนยากที่ 2-1 ส่วนฝั่งเอลเช่นะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งนะครับแล้วก็เสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 โดยจะมีชนะคาสเตลลอนที่ 2-0 แล้วก็เสมอให้ทางด้านของสปอร์ติ้งกีคอนที่ 1-1 นัดต่อมาก็แพ้กับมิลานที่ 3-0 เสมออัลเมเรียไปอีก 1-1 และนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็บุกไปแพ้ให้ทางด้านของลาซิ่งซาตันเดนะครับที่ 2-0 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลโอเบโดก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับผม และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของอารีเมาเฟเดริโกบินยาฟและก็ซานดิเอโกโกลัมปโตนะครับส่วนฝั่งเอลเช่นะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของออสการ์ปาโนและก็ออกุสตินอัลบาเรสนะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะ โดยที่ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ2นัดล่าสุดมานี้ พวกเขาก็แพ้ไป 2 นัดรวดเลยนะครับ แต่ว่า 7 นัดก่อนนั้นพวกเขาทำผลงานได้ดีเลยนะครับ การที่พวกเขาสามารถชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งทางฝั่งทีมเอลเช่นะครับ ผลงาน 5 นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับ ส่วนตัวผมมองนะครับว่าคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีพอสมควรเลยครับ ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์สูงนะที่ 1.75 นะครับ ส่วนตัวผมเชื่อนะฮะคู่นี้พวกเขาน่ายิงผ่านเหมือนกันไปได้นะครับ เป็นยังไงบ้างผมแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะฮะ และถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบสติก้าไปได้เลยนะครับ อย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะฮะสำหรับข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับผม และแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ โดยที่คู่แรกผมลองฮอฟเฟนไฮม์ที่ครึ่งลูก และคู่ที่2วางอาราเบสที่เสมอนะครับ ส่วนคู่ที่3ต่อเจโนที่ปอปา และคู่ที่4ต่อนิสที่จุด75ส่วนคู่ที่5ต่อบริสตอลซิตี้นะครับที่ปอปาตะกม และคู่ที่6รองเบต้าไปที่ปอปานะครับ ส่วนคู่ที่7รองอันตาเนียสปอร์ไปนะฮะที่ 1.75 และคู่สุดท้ายคู่ที่8คู่เอลเช่นะครับผมเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับที่ 1.75 แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับ การวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับผมราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะฮะ แล้วผมก็ฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ อย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ อย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ